สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ Foodtrail.TV well. ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะและสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะทำก็เป็นขนมอกง่ายๆนะคะนั่นก็คือคุกกี้อัลมอนด์ช็อกโกแลตชิพนะคะเหมาะสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบทานขนมเป็นพิเศษค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างคะ่สะส่วนผสมนะคะจะมีแป้งสาลีอนเนกประสงค์นะคะไอซิ่งค่ะไข่ไก่เนยจืดนะคะอันนี้หั่นเต๋าไว้ด้วยนะคะช็อกโกแลตชิพค่ะ อัลมอนด์นะคะสับหยาบกลิ่นวานิลาผงฟูและสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ mm hmm. ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาผสมผงฟูนะคะรวมกับแป้งสาลีนะคะตามด้วยเกลือนะคะอันนี้เราก็ใช้ไม้พายแบบนี้นะคะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สหรับในการทําคุกกี้นะคะไม่จําเป็นที่จะต้องนําแป้งนะคะมาร่อนนะคะเพราะว่าคุกกี้เนี่ยเราไม่ต้องการเนื้อแป้งที่ละเอียดเท่ากับการทําเค้กนะคะเพราะฉะนั้นการผสมพวกผงฟูและเกลือเข้าด้วยกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ,ะเสร็จแล้วทีนี้เราจะต้องมาตีเนยนะคะในะเครื่องตีแบบนี้นะคะวันนี้ก็จะใช้เป็นหัวตีตะก้อนะคะใส่เนยลงไปเลยค่ะอุณหภูมิของเนยนะคะ ในการทำคุกกี้แบบนี้จะต้องเย็นเท่านั้นนะคะหัน่นเตาเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นําเข้าตู้เย็นก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ต่อไปก็จะเป็นไอซิ่งนะคะใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วนะคะใช้สปีดนะคะที่เร็วที่สุดนะคะวันนี้เราจะใช้เบอร์ห้าเลยนะคะเพื่อที่เนยและไอซิ่งนะคะจะได้ขึ้นฟูค่ะ แป้งนะคะเข้ามาทีน,นี้ก็ปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ไม้พายนะคะตล่อมอ,อีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้เครื่องเนี่ยในการปั่นแป้งนะคะตัวแป้งคุกกี้เนี่ยจะออกมาเหนียวนะคะเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็พอแล้วนะ,ะจากนี้เดี๋ยวเรามาตล้อมแป้งด้วยไม้พายค่ะเสร็จแล้วนะคะสําหรับคุกกี้นะคะจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ,ะและที่เราจะต้องทําต่อไปก็คือการทา เนยขาวนะคะหน้าตาแบบนี้เอาเนยขาวนะคะทาลงบนถาดที่ทําแบบนี้ก็เพื่อป้องกันคุกกี้นะคะติดกับถาดเวลาอบเสร็จแล้วนะคะจะได้หลุดออกจากถาดได้อย่างง่ายๆนะคะยังไงคุณผู้ชมจะต้องแซคคุกกี้ที่ติดถาดเดี๋ยวจะทําให้คุกกี้แตกได้นะคะทาบางๆก็พอนะคะไม่ต้องมากเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ช้อนนะคะสองคันช่วยหยอดนะคะ วันนี้ที่เราทําเป็นสูตรของการทําคุกกี้โฮมเมดนะคะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนในการทําก็จะไม่มากนะคะยกวว้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะทําจํานวนมากๆแจกเพื่อนจากพี่จากน้องอย่างนี้นะคะก็เพิ่มสูตรนะคะลงไปอีกเท่าตัวได้นะคะก็จะได้คุกกี้ที่ปริมาณมากกว่านี้และสำหรับสูตรในการทําคุกกี้นะคะก็จะมีหลากหลายสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นคุกกี้แบบที่ใช้พิมพ์กดก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้แบบ ใช้ช้อนหยอดแบบนี้นะคะส่วนผสมก็จะค่อนข้างเหลวนะคะมีส่วนผสมของเนยเยอะกว่านะ,ะหยอดคุกกี้แบบนี้นะคะจะต้องเว้นช่องไฟในคุกกี้แต่ละชิ้นด้วยนะ,ะเพราะว่าเวลาเราเขาอบเนี่ยคุกกี้ก็จะขยายตัวอีกนะคะไม่งั้นถ้าติดเกินไปเนี่ยคุกกี้เขาจะติดออกมาเป็นแพรเลยนะคะมันจะต้องเว้นที่ให้เขาขยายตัวด้วย และนี่คือคุกกี้นะคะที่เราหยอดไว้เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะต้องแต่งหน้าให้ด้วยช็อกชิพนะคะแล้วก็อัลมอนนะคะสำหรับอัลมอนนะคะคุณผู้ชมจะต้องนำไปอบก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยคุณผู้ชมไม่อบเราก็จะได้คุกกี้ที่มีอัลมอนดิบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุกกี้จะต้องไปอบก่อนนะคะถึงจะนำมาผสมในส่วนของการทำคุกกี้ได้นะคะ และระหว่างนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะต้องวอร์มเตาอบไปด้วยนะคะตามอุณหภูมิที่คุณผู้ชมจะใช้นะคะซึ่งวันนี้ในการอบคุกกี้นะคะเราจะใช้ที่180องศานะคะวอร์มเตาไว้ก่อน15นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าคุกกี้ของเราสักเล็กน้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบพร้อมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือคุกกี้ที่เราโรยหน้าด้วยช็อกชิพและอันมอนเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้จะต้องนําเข้าเตาอบแล้วค่ะใช้เวลาในการอบนะคะประมาณ30นาทีนะคะที่อุณหภูมิหนึ่งอองศาค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะกลับมาดูหน้าตาคุกกี้เราค่ะตอนนี้นะคะคุกกี้ของเราก็อบสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาเลยค่ะ ออกมาจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมคะว่าคุกกี้นะคะตอนที่เรานําเข้าเตาอบนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราหยอดออกมาเป็นลูกกลมๆนะคะแต่พออบเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าคุกกี้เนี่ยเขาจะมีการแผ่ขยายตัวนะคะเวลานําเข้าเตาอบอจากผงฟูจากไข่ไก่และจากเนยนะคะทำให้คุกกี้แผ่ขยายตัวแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะต้องเตรียมตะแกรงแบบนี้นะคะรวมถึงที่แซคคุกกี้แบบนี้ด้วยนะคะ จะต้องนำคุกกี้นะคะมาพักไว้บนตะแกรงนะคะประมาณสัก15นาทีนะคะเพื่อให้คุกกี้เนี่ยเย็นตัวลงก่อนนะคะถึงจะนำไปเสิร์ฟหรือว่าจัดใส่ขวดโหลต่างๆนะคะหลังจากที่เราพักคุกกี้ไว้ให้เย็นแล้วนะคะเราก็ต้องนำมาจัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะคะเรนคุกกี้ใส่จานแบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทําได้ง่ายๆนะคะหวังว่าคุณผู้ชมจะทําได้นะคะและถ้าคุณผู้ชมนะคะมีปัญหาในการทําอาหารนะคะหรือว่าอยากได้สูตรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็ไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ f o o d t r a v l t v นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ